สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ทศชาติชาดกเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชาติสุดท้าย สิบชาติของพระโพธิสัตว์ ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย โดยเป็นนิทานธรรมะที่มีเนื้อหาสอดแทรกหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนา เพื่อสอนคุณธรรมความดีงาม และการบำเพ็ญบารมีสิบประการ สำหรับคลิปนี้พูดถึงพระชาติที่สี่ เนมิราชชาดก พระเนมิราช ผู้ยิ่งด้วยอธิษฐานบารมี บารมีที่บำเพ็ญอธิษฐานบารมี เรื่องโดยย่อ พระเนมิราชไปดูสวรรค์และนรก แล้วกลับมาสั่งสอนประชาชน ลองฟังดูนะคะ เนมิราชชาดกเป็นเรื่องราวในพระชาติที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมี ยิ่งกว่าพระชาติใดๆ คือทรงตั้งใจอย่างแน่วแน่ในการทำความดี โดยเสด็จออกผนวชเพื่อกำจัดทุกข์ของตนเองและผู้อื่น แม้เป้าหมายจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อทรงตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้แล้ว ก็จะทรงพยายามทำให้สำเร็จให้จงได้ ในพระชาตินี้ พระเนมิราชนั้นทรงละทิ้งความสุขในพรหมโลก ยอมจุติหรือตาย มาบังเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อสืบทอดวงศ์บรรพชิต หรือตระกูลนักบวชของพระองค์ไว้ ดังที่เคยอธิษฐานไว้ในอดีตชาติ การบำเพ็ญอธิษฐานบารมีของพระโพธิสัตว์ในพระชาตินี้จึงเข้าทำนองว่ายอมตายไม่ยอมเปลี่ยนใจ ในอดีตกาลพระโพธิสัตว์ทรงบังเกิดเป็นกษัตริย์แห่งมิถิลานคร วันหนึ่งพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพระเกศาหรือผมหงอกเพียงเส้นเดียวก็ทรงออกผนวชเป็นฤาษี เพราะทรงเห็นความไม่เที่ยงของสังขาร ซึ่งเป็นสัญญาณว่าความตายได้คืบคลานเข้ามาใกล้ทุกขณะ และทรงอธิษฐานว่าขอให้ราชสกุลของเราสืบทอดเชื้อสายแห่งวงศ์บรรพชิตเช่นนี้ตลอดไป เมื่อสวรรคตแล้ว ไปบังเกิดในพรหมโลก ลูกหลานของพระองค์ได้ออกผนวชสืบวงศ์บรรพชิตต่อกันมาประมาณ แปดหมื่นสี่พัน พระองค์ ต่อมาพระโพธิสัตว์ทรงตรวจดูด้วยฌานสมาบัติ พบว่า กษัตริย์พระองค์ต่อไปจะไม่สามารถรักษาประเพณีนี้ไว้ได้ จึงตัดสินใจละทิ้งความสุขในพรหมโลก จุติมาบังเกิดเป็นเนมิราชกุมาร เพื่อสืบทอดวงศ์บรรพชิตดังที่ทรงเคยอธิษฐานไว้ ต่อมาพระราชบิดาของพระเนมิราชเสด็จออกผนวชตามราชประเพณี พระเนมิราชได้ทรงขึ้นครองราชย์แทน พระองค์ทรงชักชวนราษฎรให้หมั่นสั่งสมบุญกุศล บ้านเมืองจึงสงบสุขร่มเย็น ตลอดมาชาวเมืองนี้เมื่อถึงแก่กรรมก็ไปบังเกิดเป็นเทวดาจำนวนมาก ทำให้พระเจ้าเนมิราชทรงเป็นที่รักของทั้งมนุษย์และเทวดา โดยเฉพาะเทวดาชั้นดาวดึงส์ต่างก็ปรารถนาจะได้ฟังธรรมจากพระเจ้าเนมิราช ท้าวสักกะหรือพระอินทร์จึงทรงส่งมาตลีสารถีของพระองค์นำเทวรถมาอัญเชิญพระเจ้าเนมิราชเสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อทรงแสดงธรรม ณ สุธัมมาเทวสภา ก่อนที่จะนำเสด็จไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มาตลีได้นำเสด็จพระเจ้าเนมิราชไปทอดพระเนตรอบายภูมิ ทรงเห็นสัตว์นรกที่กำลังถูกทรมานอย่างแสนสาหัสด้วยผลบาปที่เคยทำไว้ จากนั้นนำเสด็จไปทอดพระเนตรวิมานและสมบัติทิพย์ของเทวดาในสวรรค์ ที่เกิดจากบุญที่เคยทำไว้เมื่อตอนเป็นมนุษย์ เมื่อพระโพธิสัตว์ทรงแสดงธรรมแก่เหล่าเทวดาแล้ว ทรงนำเรื่องราวต่างๆ ที่ทรงพบเห็นในนรกและสวรรค์มาเล่าให้มนุษย์ฟัง เพื่อให้รู้ซึ้งถึงผลของบุญและบาปว่ามีจริง ต่อมาเมื่อพระเจ้าเนมิราชทรงมีพระเกศาหงอกเพียงเส้นเดียวก็ทรงออกผนวชและเป็นกษัตริย์พระองค์สุดท้ายที่สืบต่อราชประเพณีนี้ เมื่อสวรรคต ทรงไปบังเกิดในพรหมโลกดังเดิม ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามในคราวต่อไปขอขอบพระคุณค่ะ